วันนี้เรามาสอนการใช้งานเบื้องต้นของการเรียนออนไลน์หรือการประชุมออนไลน์ด้วย Google Meet นะการใช้ Google งาน Google Meet เบื้องต้นสำหรับ Google Meet หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าใครยังไม่มีให้ไปโหลดมาก่อน เรามีคลิปก่อนหน้าที่สอนไว้แล้วมันจะเขียนว่า Meet M E E T นั่นเองหลังจากไม่มีแล้ว คนที่มีแล้วเรากดเริ่มได้เลย กดเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Meet อ่า มันจะมีหน้าตาโล่งๆเลย อันนี้คือสร้างนัดหมายในการประชุมไว้ อ่ะไอ้ตรงนี้คือการนัดหมายของการประชุมเนาะ อ่ะซึ่งถ้ายังไม่มีเลยตอนแรกเนี่ย มันจะไม่มีอะไรอยู่ในนี้เลย มันจะมีแค่หน้าตาก็คือสองอย่างก็คือการประชุมใหม่กับการเข้าร่วมประชุม การประชุมใหม่คือการเริ่มประชุมคนที่เป็นหัวหน้าห้องหรือเป็นครูผู้สอนหรือเป็นหัวหน้างานจะเป็นคนกำหนด ในการประชุม เช่นเริ่มประชุมตอนนี้เลย ก็กดปุ่มที่สองเนี่ยเริ่มประชุมทันที รอสักครู่